เหรียญ10 บาท 10 บาทสตังค์ทอนนะคะ10 บาทสตังค์ทอนพ.ศ. 2542เหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542ค่ะป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญละ20 บาท เหรียญ2542อ่ะ เขาผลิตน้อยกว่า34นะคะ จำนวนผลิตน้อยกว่าแต่ป้านาถรับซื้อในราคาสูงกว่า34นะคะ34จำนวนผลิตน้อยกว่า42แต่ป้านาถรับซื้อแพงกว่าเพราะว่า34เขาหายากกว่าเป็นปีต้นๆเป็นปีที่ผลิตออกมาแรกๆจึงชำรุดสูญหายไปเยอะตามกาลเวลานะคะ42นี่เขายังท้ายๆมาหน่อยเนาะ42จำนวนผลิตนะคะ 1,030,000 เหรียญค่ะ2542 1,030,000 เหรียญป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาทส่วน10 บาทปี2534จำนวนผลิต 1,380,000 เหรียญเห็นไหมคะต่างกันตั้ง 300,000 เหรียญก็ไม่น้อยนะแต่ป้านาถให้ความสำคัญของ ผลิต เยอะกว่าแต่ให้ความสำคัญมากกว่าด้วยเหตุที่ว่าอย่างที่ป้านาถบอกค่ะเป็นเหรียญที่ผลิตเริ่มมาต้นๆแรกๆใช้มานานนะคะเหรียญจึงค่อนข้างจะหายากกว่าลองดูก็ได้ค่ะถ้าไม่ต้องเชื่อป้านาถนะคะลองทุกคนลองดูหาดูนะคะ42กับ34ป้านาถว่า34หายากกว่าค่ะป้านาถจึงให้ราคาสูงกว่านะคะ34ป้านาถรับซื้อ30 บาท42ป้านาถรับซื้อ20 บาทเนี่ยค่ะตามนี้เลย